พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้า ขออาราธนากำลัง บารมี หลวงปู่ดู่พรหมปัญโย กำลังบารมี พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้า ทุกพระองค์ บารมีพระธรรม พระอรหันต์ พระอริยสงฆ์ พระโพธิสัตว์ พระมหาจักรพรรดิทุกพระองค์ ตั้งแต่อดีตกาลองค์พระปฐม ถึงพระพุทธเจ้า องค์ปัจจุบัน และพระพุทธเจ้า ในอนาคต ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุหมื่นแสนโกฏจักรวาล ตั้งสัจจะบารมี ตั้งอธิษฐานบารมี ตั้งกองบุญ ฝากกระแสจักรพรรดิ ไว้ยังรูปลักษณ์ พุทธ ธรรมะ สังฆะ ทั้งหมดทั้งมวล ณ วัดคีรีวงศ์ จังหวัดนครสวรรค์แห่งนี้ และโดยรอบ ให้เป็นกระแสเดียวกันกับจักรพรรดิ หากข้าพเจ้า หรือรูปนามใดก็ตาม ภพภูมิใดก็ตาม สวดคาถาจักรพรรดิ ขอให้กระแสจักรพรรดิสว่าง ผ่านมายังรูปลักษณ์ พุทธ ธรรมะ สังฆะ ทั้งหมดทั้งมวล ณ วัดแห่งนี้ สว่าง แผ่บุญกุศล แผ่เมตตา ครอบวิมานแก้ว ปรับภพภูมิ ส่งดวงวิญญาณ ให้กับรูปนามภพภูมิต่างๆ ที่อยู่บริเวณวัดแห่งนี้ และโดยรอบ ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ให้กับรูปนามภพภูมิต่างๆ ทั่วทั้งจังหวัดนครสวรรค์ และโดยรอบ ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต รูปนามใด ภพภูมิใด มีความทุกข์ ขอให้พ้นจากความทุกข์ รูปนามใด ภพภูมิใด มีความสุข ขอให้มีความสุข ยิ่งยิ่งขึ้นไป และขอทุกดวงจิตทุกรูปทุกนามทุกภพทุกภูมิ สามารถน้อมจิตอนุโมทนาในทุกบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้สร้างขึ้น ตราบดวงจิตของข้าพเจ้าทั้งหลายนั้น เข้าสู่กระแสซึ่งพระนิพพานในกาลอันควรเทิน หากรูปนามใด ภพภูมิใดก็ตาม ได้เข้ามาสร้างบุญกุศล สร้างบุญบารมีณวัดแห่งนี้ ตลอดจนได้เข้ามากราบไหว้ รูปลักษณ์ พุทธ ธรรมะ สังฆะ ทั้งหมดทั้งมวล ณ วัดแห่งนี้ ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ขอให้กระแสบุญเหล่านั้น ย้อนกลับมาสู่ตัวข้าพเจ้า ย้อนกลับเข้ามาสู่ครอบครัวข้าพเจ้า ย้อนกลับเข้ามาสู่คนรอบตัวข้าพเจ้า ย้อนกลับเข้ามาสู่ผู้ที่สวดจักรพรรดิ สวดคาถาเงินล้าน สวดคาถาชินบัญชร ทุกรูปทุกนาม ทุกภพทุกภูมิ ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ หมื่นแสนโกฏจักรวาล ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ย้อนกลับเข้ามาสู่ผู้ที่ร่วมตั้งกองบุญฝากกระแสจักรพรรดิไปยังสถานที่ต่างๆทั่วโลก ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ย้อนกลับเข้ามาสู่ผู้ที่ร่วมอนุโมทนาในทุกบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้สร้างขึ้น ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ย้อนกลับเข้ามาสู่รูปนามภพภูมิต่างๆ ที่อยู่บริเวณวัดแห่งนี้ ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ย้อนกลับเข้ามาสู่รูปนามภพภูมิต่างๆ ทั่วทั้งจังหวัดนครสวรรค์ ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ย้อนกลับเข้ามาสู่รูปนามภพภูมิต่างๆ ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุหมื่นแสนโกฏจักรวาล ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ตราบดวงจิตของข้าพเจ้าทั้งหลายนั้น เข้าสู่กระแสซึ่งพระนิพพานในกาลอันควรเทอญ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา พลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา พลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา พลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิ สังฆัง อธิฐามิ